สีลำ
ยังพูดไม่ชัดอีก สีดำไม่ใช่สีลำ ไหนพูดสิ
สีลำ
สีดำ ดำ ดำ
สีลำลำลำ
ดำ
ลำ
มีอันใดน่าขำด้วยคะ คนพูดไม่ชัด เพราะเขาไม่มีคนสอน ควรจะช่วยกันสอนเขา ไม่ใช่มานั่งหัวเราะเยาะเย้ย
อุ้ย <laughs> มันพูดไม่ได้ดอกแม่หนู มันเป็นเจ๊กเปียยาว จักพูดชัดได้อย่างไร
ต้องได้สิคะ เจ้าต้องหัดพูดให้ชัดเจน เช่น ชาวสยามที่มีความรู้ เจ้าจึงจักมีสง่า น่านับถือ ผู้คนจะได้ไม่หัวเราะเยาะอีก เจ้าต้องมีความอุตสาหะ มานะ ภาคเพียร จึงจะทำการต่างๆสำเร็จ จำไว้